Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ต้อนรับวันฮาโลวีนกับเรื่องเล่าสุดหลอนที่ทำเอาขนหัวลุกทั้งสตู
คุณเคยเจอประสบการณ์ที่แบบว่าไปเจอพลังงานแปลกๆอะไรไหม
ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อยากจะทำอาชีพเสริมก็คืออยากขายเสื้อผ้าออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็เลยไปจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่มันที่โรงเกลือค่ะที่จะอยู่เขาก็จะมีคนเตือนเราว่าแบบถ้าไปก็คือแบบว่าเอาพระเอาอะไรติดไปด้วยนะเพราะว่าของเขาบอกของเขาแรงอะไรเงี้ย
อยากฟังใกล้ๆ
อยากฟังใกล้ๆ
อันนี้ไม่ได้ไปรอขอส่วนบุญอันนี้ไม่ได้ไปรอขอส่วนบุญ ก็เลยไม่ได้เอาพระไปก็เลยแบบนอนคืนเดียวไปนอนที่โรงแรมที่โรงแรมหนึ่งค่ะพอตกประมาณแบบตีสามตีสี่ก็จะมีแบบว่า เหมือน feel แบบกึ่งหลับกึ่งตื่นค่ะแล้วก็เห็นเป็นผู้หญิงแบบว่าแก่ๆเลยหัวขาวแบบผมสั้นหนูยังจำได้เลยว่าผมสั้น
โอ๊ยกลัวกลัวจริงๆเลย
พ่อพ่อพ่อ ขอโทษอิงฟ้าขององค์ชาลอตนะพ่อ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 
หลอนน้ำตาเล็ดไปพร้อมกันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus